بسم الله الرحمن الرحيم.
และแน่นอนว่า ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอิดาดะคอลาชะฮรุนรอมฎอน เมื่อเดือนรอมฎอนมาถึง ฟุติฮัตอับวาบุสสมา บรรดาชั้นฟ้าทั้งหลายนั้นจะถูกเปิดออกประตูแห่งชั้นฟ้าทั้งหลายก็จะถูกเปิดออกวะกุลลิกอตอับวาบุญะฮันนัม แล้วก็ประตูนรก ต่างๆก็จะถูกปิด วะซุนซิละติชชยาตีน และบรรดาชัยฏอนมารร้ายนั้นถูกล่ามโซ่ เมื่อรอมฎอนเข้ามาถึงเมื่อมีการเห็นชั้นเสี้ยวท่านพี่น้องครับ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดถึงคุณค่าและความประเสริฐของเดือนนี้ ว่าประตูแห่งความดีนั่นหมายถึงว่าประตูที่เราต้องการคือประตูสวรรค์ จะถูกเปิดออก และประตูของนรกก็จะถูกปิด และบรรดาชัยฏอนบรรดามารร้ายนั้นจะถูกล่ามโซ่